สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนูก็จะมาอ่านพระสูตรจากหนังสือพุทธวจนะฉบับที่สอง คู่มือโสดาบัน เรื่องคุณสมบัติพระโสดาบันนัยยะที่หนึ่ง ครั้งนั้นพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตร ที่เรียกว่าโสตาปฏิยังคะ โสตาปฏิยังคะดังนี้ โสตาปฏิยังคะเป็นอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โสตาปฏิยังคะคือ หนึ่ง การคบสัตตบุรุษ สอง การฟังพระสัทธรรม สาม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย สี่ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ถูกแล้ว ถูกแล้ว สารีบุตร โสตาปฏิยังคะคือ การคบสัตตบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม